สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ สิมาเกียม ขุมปลูกมะนาวพี่น้อง เนาะตีนรถก็พาแล้วตัดแล้ว เนาะมื้อนี้มาเกียมขุมปลูกมะนาว ขั้นตอนจะได้ เนาะมีอะไรมาเบิ่งนำกันเนาะเฮาเกียมไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะตากแดด ฆ่าเชื้อไว้ก่อนแล้วเอา หญ้าเอาหยังลงไปแล้วก็จัง เอาตีนรถมาใส่แล้วก็เอามะนาวมาปลูกเนาะ เกียมขุมไปก่อนเพื่อให้มัน ฆ่าเชื้อเนาะ โอเคมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ขุมปลูกเนาะ ขุดขุมเราจะเอาดินเบื้องหน้าเทิงขึ้นก่อนเนาะ ความกว้างของขุมก็ประมาณ สี่สิบ เนาะ สี่สิบคูณสี่สิบลึกประมาณ สี่สิบก็ได้พี่น้องเพราะเรามีตีนรถ เอาดินหน้าเทิงขึ้น เนาะ ดินก็มีแต่ขี้หินพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะแต่ว่าเรา เอาหญ้าเอาหยังใส่ แล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา มาหดเนาะ เก็บคุมไว้ก่อน เพื่อให้มัน มาปลูกบ่ให้มัน เนาะ กระตุ้น บ่ให้มันหยุดชะงักในการปลูกมะนาวเนาะหลังจากปลูกลงไปแล้วก็ มันก็งามขึ้นรถพี่น้องคันถ้ามีฝุ่น เนาะ บ่ได้ยากอาจจะมีฝุ่นโบมนำตัวสวย ฝุ่นโบมหรือว่ามีเศษหยอกเศษหญ้ามาลงใส่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดพี่น้อง บ่ได้ยาก งามคือเก่าพี่น้อง แต่เราต้องเตรียม เตรียมขุมไว้ก่อน เอาดินขึ้นไว้ก่อน ตากดินไว้ก่อนอาเสือไว้ก่อน ประมาณสี่สิบนี่แหละพี่น้อง เลิกก็ เลิกก็สี่สิบพี่น้อง มีหินขุดลงเลิกบ่ได้ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เกษตรผสมผสาน นำพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่า แม้แต่เกียมคุ้มปลูกก็ยังได้ สาธิตให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกทดลองให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ เอา นอกจากได้แล้ว เอาเศษหญ้าลงพี่น้อง นี่เศษหญ้าเนาะ ตัดเศษหญ้าเศษหยังลง แล้วจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา มาหดอีกบัดหนึ่ง นะพี่น้อง ให้มันยุบลงนี้ เป็นฝุ่น เนาะ ฝุ่นโบม เศษพืช ใบหมอกใบใหม่มาลงไว้ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาหด ฝุ่นโบมมาใส่ เอาดินอยู่เบื้องเทิงนี้ปกพี่น้อง เนาะ แล้วเราจึงเอาดินจุลินทรีย์มาหด เพื่อให้หญ้า ย่อยเป็นฝุ่นง่าย เป็นไวเนาะบ่ต้องใช้เวลาโดน ถ้าเจอจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันเฮ็ดเวียก เนาะพี่น้อง เบิดเท่านี้ขั้นตอนเตรียมคุม เนาะ แล้วต่อไปแล้วเราจะเอา ต้นมะนาวมาปลูกเนาะหลังจากมันได้อาทิตย์หนึ่ง เนาะขาเสือ ขาเสือแล้ว เอาต้นมะนาวมาปลูกพี่น้อง เอาตีนรถมาใส่ แล้วก็เอาต้นมะนาวใส่แล้วเอาฝุ่นเอาดินผสมกับฝุ่น แล้วก็เอาใบเศษหญ้า ตัด ต้นหมอกต้นไม้ เนาะ ต้นไม้สิ่งต่างๆมาปก เพื่อให้เก็บความชุ่ม ฮะแล้วจังเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องพอเราเตรียมคุมมาแล้วเนาะใส่ตีนรถเรียบร้อยเนาะ ใส่ตีนรถเรียบร้อยแล้วก็เอาดินเอาฝุ่นเอาหยังหญ้าเอาหยังลงไว้เรียบร้อยเนาะ บัดนี้มาเบิ่งวิธีปลูกเนาะ วิธีปลูกก็บ่ยากพี่น้องคือกันกับเราปลูกพืชทั่วไปแต่ว่า มันพิเศษหน่อยหนึงก็คือว่าเราต้องใส่ หญ้ากับใส่ฝุ่นโบมเนาะผสมกับดิน เบื้องเทิงเนาะดินดินปลูกฝังไว้ซะทางเทิงมันจะเป็นดินปลูกฝัง เนาะ อุปกรณ์ของเราก็ นี่มีจกมีสวนเนาะมีสวน มีต้นมะนาวนี่นะต้นมะนาวนี่เนาะ ที่เก็บมาไว้ซ้ำไว้ได้เป็นเดือนเลยเนาะ ปงหย่อนออกงามเลยเนาะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ เตรียมคุมไว้แล้วก็เลยเอามาลง เนาะ แต่ขาดบ่ได้ก็แม่น อี เอ็ม สังเคราะห์แสงเนาะ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมกับน้ำเนาะ หนึ่งซีซีก็ผสมกับน้ำอันนะ สิบลิตรเนาะ มาหดคือเก่าเนาะ เพื่อให้มันหญ้าอยู่กล่องอยู่พื้นนี่ให้มันย่อยสลายเป็นฝุ่นเนาะ ให้มันเป็นอาหารพืช ให้มันงามดีว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอาขั้นตอนในใดก็มาเบิ่งนำกันเลยเฮาก็มาขุดคุ้มเนาะพี่น้อง ขุดคุ้มเลย นี่แหละ หลังจากเฮาเกียมฝุ่นเกียมอีสังเรียบร้อยเลยขุดคุ้มเนาะ ขุดคุ้มขุดคุ้มลงไป เลิกพอถมถงพี่น้องปาดถงมาปาดเนาะถงปาดออกเลยพี่น้องเพื่อมันเหี่ยวแหกแหกแน่นี่นะพี่น้องแหกตัดกดออกเลยกดทงออกเลยแล้วก็มาลงเลยพี่น้องนี่เอาลงเลยนี่หลังจากนั้นเราก็ดึงถอดธงขึ้นเลยถอดธงขึ้นเลยเนาะเอาธงทิ้งเนาะธงออกเลยอะไรเงี้ยดินถมเนาะดินถมให้แน่นๆดินถมให้แน่นเนาะแล้วก็เอาดินเอาดินมาถมเนาะดินมาถมดินมาถมให้มันเต็มกรงล้อเนาะ ให้มันเต็มกองล้อเนาะพี่น้อง แล้วก็ ประกบให้มันแน่น เอาดินเอามือ นี่เขาเรียกว่าวิธีปลูกมะนาวเนาะพี่น้อง ปลูกใส่กรงล้อกรงรถเนาะ กระทบให้มันแน่น เนาะเห็นบ่พี่น้องเนาะเด้บ่ได้ยากข้าวเดียว ปลูกมะนาว ไว้กินพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า อยู่หัวอยู่สวน เอาก็เอาหญ้ามาปกบัดนี้ แล้วแล้วเอาหญ้ามาปกเนาะ เอาหญ้ามาปกคุม หญ้ามาปกคุม หญ้ามาปกคุม เห็นบ่พี่น้อง จะเอาน้ำ จุลินทรีย์เนาะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ เนาะเห็นบ่ เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่เนาะพี่น้อง หนึ่งซีซี หนึ่งซีซี เนาะเห็นบ่ เอาน้ำมาใส่ มีปลูกคำจะหน่อยพี่น้องผู้ที่ค่าเวียกค่างาน เนาะก็เลยปลูกคำ แต่เป็นตกดินแล้วก็อากาศเย็นๆปลูกมันจะบ่เหี่ยวพี่น้อง เดี๋ยวเราก็หดเลย บ่ได้ซุ่มๆพี่น้อง บ่ได้ซุ่มๆ เอา ตามลงด้วย น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นอะไรจบสิ้นพี่น้อง